ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทวันนี้นิทานอีสปแสนสนุกสองภาษาไทยอังกฤษนะคะ มาดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
The Fox and the Cat. A fox was boasting to a cat. It said that it was smart and knew 100 ways to survive its enemies. The cat replied, "I have only one way. It works every time." Suddenly, both animals heard the sound of a hound approaching them. The cat quickly hid in a tree. It said to the fox, "I use my own way to escape. What about you? Which way will you use?" The fox did not answer because it was deciding which was the best way to escape. While the fox was thinking, the hound attacked the fox. The fox's life was ended by the hand of the hound's hunter. Moral of this fable: better one safe way than 100 on which you cannot reckon.
นิทานอีสปเรื่อง หมาจิ้งจอกกับแมว หมาจิ้งจอกตัวหนึ่งคุยโวให้แมวตัวหนึ่งฟังว่า ตัวมันแสนฉลาดพอรู้จักวิธีเอาตัวรอดจากศัตรูถึง100วิธี แมวได้ฟังก็พูดขึ้นว่า ข้าใช้อยู่แค่วิธีเดียวเท่านั้นแหละแต่มันก็ได้ผลทุกครั้ง ทันใดนั้นเองสัตว์ทั้งสองตัวก็ได้ยินเสียงหมาล่าเนื้อเห่ากรรโชกดังใกล้เข้ามาทุกที เจ้าแมวไม่รอช้ารีบวิ่งขึ้นไปซ่อนตัวบนต้นไม้แล้วร้องถามหมาจิ้งจอกว่า ข้าหลบตามวิธีของข้าแล้วเจ้าล่ะจะใช้วิธีไหน หมาจิ้งจอกไม่ตอบเพราะกำลังคิดหาวิธีที่ดีที่สุด และตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะใช้วิธีไหน ขณะที่มัวแต่ลังเลอยู่นั้นหมาล่าเนื้อก็วิ่งมาถึงกระโจนเข้าตะครุบตัวมันไว้ หมาจิ้งจอกจึงต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของนายพรานเจ้าของหมาล่าเนื้อ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มีความรู้น้อยแต่เอาตัวรอดได้ยังดีกว่ามีความรู้มากแต่เอาตัวไม่รอด
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย